สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องจะนำเสนอ พุก ยึดคอนกรีตครับ พุกยึดคอนกรีตมีอยู่สามชนิดครับ ชนิดที่หนึ่ง เป็นชนิดแบบพลาสติกครับ แบบพลาสติก ยึดผนังคอนกรีตได้ครับ วิธีใช้ก็จะใช้ คู่กับ ตะปูเกลียวครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกครับ ความแข็งแรงน้อยที่สุดครับ ส่วนชนิดที่สอง ก็จะเป็น พุก
ก็จะเป็น
แบบตะกั่วครับ พุกแบบตะกั่วเป็นพุกที่แข็งแรงที่สุดครับ ในการยึดคอนกรีตครับ จะมีการขันเกลียว เข้าไปครับ สามารถเก็บหัวโน้ตได้ครับ พุกตัวนี้ แต่ว่าต้องใช้ดอกสว่านที่เบอร์ใหญ่กว่านิดนึง ความแข็งแรงจะเยอะที่สุดครับตัวนี้ ส่วนอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นชนิดพุกเหล็กเหมือนกันครับ เป็นพุกเหล็กยึดคอนกรีต ความแข็งแรงก็จะรองลงมานิดนึง ลักษณะความแตกต่าง ก็คือตัวนี้เวลาขัน พุกทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันเรื่องความแข็งแรงครับ และก็ การเก็บ หัวโน้ตครับ การเก็บหัวโน้ตมันจะไม่เหมือนกันครับ แต่ละขนาดแต่ละแบบนี้จะมีหลายขนาดด้วยกันครับ ก็จะมีหลายเบอร์ด้วยกัน แล้วแต่ความแข็งแรงของวัสดุครับ พุกคอนกรีต ประเภทตะกั่วจะแข็งแรงสามารถยึดของหนักๆได้ครับ แต่ว่าต้องดูคอนกรีตด้วยนะครับ ต้องเป็นคอนกรีตที่แข็งแรงด้วยครับ ช่องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ